ตอนนี้เรากำลังผ่านหมู่เกาะทะเล เขาเรียกไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าแถวทะเลย่านสัตหีบข้างหลังเราเนี่ยก็จะเป็นเกาะเป็ดนะครับเกาะเป็ดที่มีลิงอยู่ ก็จะมีเรือยอชต์ไปจอดเที่ยวกัน แต่เราไม่จอดเราจะไปจอดอีกเกาะหนึ่งซึ่งมันสวยกว่านี้ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูว่าน้ำมันจะสวยและใสแล้วก็เราจะกินข้าวที่นี่ ฟังเพลงที่นี่ แล้วก็รอดูพระอาทิตย์ตกที่นี่นะครับที่เกาะคามน้อย รอดู ตอนนี้ไปดูอาหารก่อนดีกว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เป็นอาหารที่เรามาเลี้ยงบนเรือนะครับจากเชฟจากโรงแรมชื่อดังนะครับ สากลนะครับที่มาทำอาหารให้พวกเรากินบนเรือนี่ก็จะมีนี่เลยเขาเรียกอะไรนะกุ้งลายเสือภาษาฝรั่งเขาเรียก tiger ส้นตีนอะไรก็ไม่รู้เอาเป็นว่า ไม่ใช่ตัวเล็กนะเดี๋ยวเขาเรียกอะไร นี่ฮะ ไม่ใช่กระจอกนะครับนี่เลี้ยงแบบว่าว้าวเลยนี่อาหารแต่ละอย่างแล้วก็มีปูด้วยนี่มาย่างเกลือใช่ไหมครับเอาดูปูหน่อยปูไหนละอันนี้นี่มา นี่หลบหน่อยอ้าวนี่ต้องผ่านเลยว่านี่ ปูนี่เดี๋ยวเราจะจัดซีฟู้ดวาซาบกันนะครับที่นี่เลยกลางทะเล หมู่เกาะคามอะไรจะเวอร์วังอลังการขนาดนี้กูบ้าหรือเปล่าเนี่ยจัดอะไรขนาดนี้ปัญญาอ่อนชัดๆนะสุดยอดนะสดนะแล้วก็มีปลาหมึกด้วยอ่ะ นี่อ่ะ นี่เลยคือปูที่ย่างมาแล้ว บาร์บีคิว นะปูม้า แล้วก็มีปลาหมึกนี่เรียกปลาหมึกอะไรพี่ ฮะไข่ครับนี่หมึกไข่นะ ไข่ล้วนๆหมึกไข่สุดยอดแล้วก็เดี๋ยวตามมาดูที่บาร์นะว่ามีอะไรบ้างตามมาดูลองดู พี่ชายผมเองมาส่วนตัว
ครับ
เชฟใหญ่จริงๆใหญ่จริงวันนี้จัดอาหารมาแบบเต็ม steam อ่ะเต็มคราบที่เห็นนี่ส่วนน้อยอ่ะ
ครับ
ส่วนน้อยนี่ก็จะมีพวกนี้
snack ครับ
snack เหรอฮะ
ครับ
นี่คือพวก
ค็อกเทลครับ
ค็อกเทล
ครับยำสาหร่าย
มีปลาหมึกนี่ปลาหมึกญี่ปุ่นป่ะพี่
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ของแท้ครับ
สาหร่าย
ครับ
สาหร่ายทะเล
แล้วเดี๋ยวมีไส้กรอกมีปลาแซลมอนมีครบสูตรครับ
โอ้โห เรียกง่ายๆว่าแม่งเล่นบาร์บีคิวอ่ะพี่ นะ พี่เขาจัดให้นะขอบคุณพี่ด้วยนะที่มาช่วย
ครับขอบคุณครับพี่เสก
นะครับ แสนซับคงไม่ธรรมดาเว้ย เดี๋ยวรอแดกรอแดก